สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ FC ทุกท่านนะคะ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับช่องเพียรพารวยชาแนลนะคะ มาพบกันนะคะในแนวทางฮานอยนะคะ สูตรวัดใจนะคะ ก่อนที่จะรับชมรับฟังนะคะ แนวทางของวันที่ 27 นะคะ แล้วก็สรุปผลของวันที่ 26 นะคะ ฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมด้วยความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กต่ำกว่าอายุ 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ แอดก็จะพาไปสรุปผลก่อนนะคะ ก่อนที่จะรับชมแนวทางต่อนะคะ รอบเฉพาะกิจนะคะ 247 นะคะ แล้วก็ 23 นะคะ 2 มาแบบ วิ่งมานะคะ ตัวเจาะ นี่มาทั้งคู่นะคะ พี่น้องจ๋า2332 ตัวที่แอดชอบด้วยนะคะ ก็เข้าไปนะคะ อันนี้เข้าวิ่งนะคะ ตัวเจาะไม่มานะคะ ต่อด้วยรอบพิเศษนะคะ รอบพิเศษ 655 นะคะ 655 นะคะ ล่างออก 54 นะคะ แอดก็ไม่มีนะคะ ทั้งบนทั้งล่างนะคะ พี่น้อง ดูแล้วน่าจะเข้ารอบเดียวเนาะไปดูก่อนนะคะ พี่น้อง นอยปกตินะคะ นอยปกติออก 694 นะคะ 694 นะคะ แล้วก็ 74 นะคะ 4 มาดีแบบเด้งๆเลยนะคะ วันนี้เนาะ9ก็มาแค่ตัววิ่งรูดนะคะ เด่นวิ่งรูดนะคะ พี่น้องแอดก็ติ๊กด้วยนะคะว่าชอบเนาะ ก็มา 9 นะคะแอดเจาะไม่ได้เนาะ สำหรับสายวิ่งสายรูดก็น่าจะโอเคอยู่นะคะ ส่วนรอบปกติ ไปแล้วเนาะรอบ VIP นะคะ 409 นะคะ 409 07 นะคะ ก็มาแค่ 9 อีกนะคะ วันนี้ 8 ไม่มานะคะ ขอโทษขออภัยด้วยเนาะสำหรับพี่น้องที่เอา 8 ไปวิ่งไปรูดนะคะ อันรอบสุดท้าย 9 มาอีกเนาะ ก็ วันนี้จับคู่ผิดนะคะ 29 นะคะ น่าจะ 49 ก็ยังดีเนาะ ก็ ไปลุ้นกันต่อนะคะ วันนี้สรุปเข้ารอบเดียวนะคะ รอบนอยเฉพาะกิจนะคะ แต่บางที่นะคะก็ไม่มีนะคะนอยเฉพาะกิจเนาะ แต่บางที่ก็มีนะคะแอดก็ต้องสรุปหมดนะคะ ไปลุ้นกันต่อนะคะ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะพี่น้อง วันที่ 27 เดือน 9 ปี 64 นะคะ กับฮานอยนะคะ สูตรวัดใจนะคะ บนล่างนะคะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบตัวเลขเนาะแอดก็จะให้2ตัวบนล่างนะคะ ถ้าชอบก็ตามนะคะถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะคะพี่น้องจ๋า เด่นนะคะ วิ่งรูด สำหรับเด่นวันนี้นะคะแอดก็จะให้ 2 5 1 6นะคะ วิ่งได้รูดได้นะคะพี่น้องจ๋าถ้ามีที่วางนะคะน้อย เฉพาะกิจก็วางได้นะคะ แอดก็จะเจาะแค่2ตัวนะคะก็จะมี2และมี5นะคะตัวเจาะเนาะ สำหรับ 2 5 2นะคะก็จะมี20นะคะ21นะคะ24 25 29นะคะพี่น้องจ๋าเน้นวิ่งรูดนะคะ2กับ5นะคะ5นะคะก็จะมี50นะคะ51นะคะ54 56นะคะแล้วก็57นะคะ ไปกลับทุกครั้งนะคะ มีตัวไหนที่ชอบนะคะโดนใจโดนตากันบ้างหรือเปล่าเนาะพี่น้องจ๋า แม้ว่าแนวทางจะเข้าหรือจะหลุดนะคะพี่น้อง FC ก็ยังมาคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับ แอดทุกๆคลิปเลยนะคะก็ดีใจเนาะ เหมือนน้ำหล่อเลี้ยงจิตใจนะคะพี่น้อง เน้นรูด2กับ5นะคะ อ๋อแอดเดี๋ยวแอดจะติดเบิ้ลให้กันเบิ้ลให้ด้วยนะคะวันนี้กันเบิ้ลด้วยเนาะติดเบิ้ลด้วยนะคะ ติดเบิ้ลนะคะ22นะคะ และ55นะคะ แอดชอบเนาะทั้งสองตัวเลยนะคะพี่น้องชอบทั้งสองตัวเนาะ แต่ตัวนี้ชอบมากกว่า นะคะ แต่ตัวที่ชอบมากกว่าตัวที่แอดชอบมักจะไม่ค่อยมานะคะพี่น้องจ๋า2นะคะแอดชอบนะคะ21นะคะ25 6กับ9ตัวเดียวกันนะคะพี่น้องจ๋า ส่วน5นะคะชอบ50นะคะ51นะคะแล้วก็56นะคะ5 6กับ9ตัวเดียวกันนะคะพี่น้องจ๋าระวังไว้ด้วยนะคะ ถ้าชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะขอให้เพื่อนๆพี่น้อง FC ทุกท่านนะคะโชคดีมีความสุขนะคะ เฮงเฮงรวยๆนะคะและที่สำคัญนะคะขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนแล้วนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ